คำว่าภาวนาแปลว่าเจริญเราเจริญคุณธรรมในจิตใจของเรา ใจของเรามันมีปัญหาอยู่ที่ว่ามัน ชอบสร้างความทุกข์ให้ตัวเองทั้งๆที่ว่าเราตั้งใจอยากจะแสวงหาความสุข แต่นิสัยเก่าๆมันยังติดอยู่ มันยังเพิ่มทุกข์ให้ตัวเองได้โดยเปล่าประโยชน์ ที่เรามาภาวนานี้เพื่อจะให้ชำระสะสางจิตใจของเรา เกิดความเข้าใจในจิตใจของเราด้วยว่าทำไมมันจึงชอบสร้างแบบนั้น ตั้งใจจะหาความสุขแต่ทำไมมันกลับมาเป็นทุกข์ ท่านบอกว่าเพราะอวิชชาความไม่รู้มันอะไรที่เราไม่รู้ก็ไม่รู้นิสัยของตัวเอง ความคิดอะไรเข้ามาก็ไปกับมัน อันใหม่เข้ามาก็ไปกับมันอีก ไม่ค่อยจะเลือกว่าอันไหนที่จะเป็นคุณประโยชน์อันไหนที่จะสร้างความทุกข์ ก็เลยกลายเป็นทาสของเขา เขาบงการยังไงเราก็วิ่งไปตามความคิดความเห็น ที่เราภาวนานี้เรียกว่าแยกตัวออกจากสิ่งเหล่านั้น เราอยู่กับลมหายใจเข้าออกเราอยู่กับพุทโธ ความคิดอื่นเข้ามาเราไม่ต้องไปกับเขาเขามีที่อยู่แล้ว แต่ที่อยู่ของเราดีเราจะได้ พิถีพิถันหน่อยในการเลือกเฟ้นความคิดของเราอันไหนควรอะไรไม่ควร อะไรจะให้ผลดีอะไรจะให้ผลไม่ดี ถ้าเราแยกออกนี้ได้แล้ว เราก็อยู่เหนือเขา เรียกว่าเจริญตัวเราเองให้สูงกว่ากิเลสทั้งหลาย ใจของเราจะได้มีอำนาจ ชีวิตของเราก็จะได้เป็นไปตามที่เราต้องการจริงๆ เพราะเราอบรมคุณงามความดีในจิตใจของเราเจริญความดีในจิตใจของเรา ทานเราให้แล้วศีลเรารักษาอยู่ เหลือแต่ภาวนา จึงจะเรียกว่าเจริญพร้อม